บ้านใครใหญ่อย่างกับคฤหาสน์นะครับแล้วมีปัญหาในเรื่องของ Wi-Fi เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งห้องน้ำห้องครัวหรือที่สวนอะไรต่างๆเนี่ยอินเทอร์เน็ตสัญญาณไปไม่ถึงใช่ไหมครับหรือว่าถ้าไปถึงเนี่ยอินเทอร์เน็ตก็ดับดับหลุดๆบ่อยๆวันนี้ครับ linksys ปล่อยตัว router ที่เป็น Mesh Wi-Fi รุ่นใหม่ออกมานะครับเป็นในรุ่นของตัว Atlas Pro หก นะครับตัวนี้เป็น Dual Band ที่เรียกว่าให้ความเร็วสูงสุดถึง ห้าจุดสี่ กิกะบิต per sec แรงขนาดไหนไปดูกันครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีเจ้า router linksys อีกหนึ่งตัวมารีวิวด้วยกันนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า router เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมองข้ามความสำคัญไปหมดนะครับแต่มันมีความสำคัญมากๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะการส่ง Wi-Fi เอ่ยหรือว่าในเรื่องของความเสถียรอินเทอร์เน็ตอะไรหลายๆอย่างเนี่ยตัว router เนี่ยมีบทบาทแล้วก็หน้าที่เยอะมากๆนะครับอย่างวันนี้เนี่ยผมมารีวิวที่มันเป็นชุด Mesh Wi-Fi ชุด Mesh Wi-Fi คืออะไรผมขออธิบายให้ทำความเข้าใจกันก่อนเลยก็คือ สมมติบ้านคุณอยู่ตรงนี้ห้องนั่งเล่นคุณอยู่ตรงนี้แล้วก็ห้องเล่นเกมคุณอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ router คุณต้องวางที่ห้องเล่นเกมนะครับพอสัญญาณมาที่ห้องที่สองเนี่ยมันมาถึงนะครับแต่พอสัญญาณจากห้องแรกเนี่ยไปห้องที่สามมันไม่ถึงนะครับตัว Mesh Wi-Fi เนี่ยเขาก็เลยออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาในส่วนของตรงนี้ครับการที่เราจะลากสาย Lan จากห้องหนึ่งมาห้องสามเนี่ยบางทีมันไม่สามารถลากได้เขาก็เลยให้เอา router Mesh ตัวที่หนึ่งวางไว้ Mesh ตัวที่สองวางไว้ Mesh ตัวที่สามวางไว้ตัวที่สองกับตัวที่สามเนี่ยแค่เสียบปลั๊กตัวที่หนึ่งเนี่ยเสียบปลั๊กพร้อมสาย Lan แล้วเดี๋ยวตัวที่หนึ่งจะส่งสัญญาณให้ตัวที่สองตัวที่สองจะส่งสัญญาณให้ตัวที่สามทำให้ Wi-Fi เนี่ยเขาสามารถครอบคลุมได้ทั้งบ้านนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็บอกว่ารองรับการครอบคลุมนะครับกว่าพื้นที่ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางเมตรกันเลยทีเดียวนะครับเรียกว่า แปดพันหนึ่งร้อย square feet แล้วก็บ้านหลังใหญ่มหึมาที่เราแบบเห็นกันทั่วๆไปอย่างบ้านหลังนึงเนี่ยก็สองร้อยกว่าไม่เกินสามร้อยหรือถ้าสมมติบ้านแบบคนรวยยี่สิบล้านก็สัก สี่ถึงห้าร้อย หกร้อย มันอยู่ประมาณนี้ดังนั้นกล่องกล่องเดียวเนี่ยมีสามตัวเนี่ยใช้งานได้แบบเหลือๆเลยนะครับแล้วก็รองรับอุปกรณ์ได้มากกว่า เก้าสิบ device นะครับก็ใครที่แบบมีมือถือมี gadget มีนู้นมีนี้มีนั้นอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะแยะคุณสามารถเชื่อมต่อตัวนี้เนี่ยเขาการันตีว่าเกิน เก้าสิบ ตัวเนี่ยยังเสถียรอยู่นะครับไม่ใช่ว่าได้แค่ เก้าสิบ นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ มันก็ยังรองรับได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ speed อย่างที่บอกไปเขารองรับที่ความเร็วถึง ห้าจุดสี่ กิกด้วยกันเป็น Wi-Fi แบบ เอ เอ็กซ์ ห้าพันสี่ร้อย หมายความว่าเป็น Wi-Fi หก ไม่ใช่ Wi-Fi ห้าแล้วนะ Wi-Fi หก เนี่ยสัญญาณอะไรต่างๆดีกว่าส่งสัญญาณดีกว่าได้ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่แรงกว่าด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าขายออกมาเป็นแพ็คสามตัวจริงๆแล้ว linksys เนี่ยเขาจะมีขายเป็นแพ็คหนึ่งตัวแพ็คสองตัวแพ็คสามตัวนะครับอย่างตัวนี้ที่ผมได้รับมาเนี่ยก็จะเป็นแพ็คสามตัวนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบ บาทด้วยกันแต่ถ้าคุณบอกว่าบ้านผมไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้สองตัว Mesh Wi-Fi ก็พอแล้วนะครับแพ็คสองตัวเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทด้วยกันนะครับ ซึ่งร้านค้าที่วางจำหน่ายวางขายเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นโลโก้ไว้ให้เลยพับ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 เยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับ คุณก็ไปลองหาซื้อกันดู หรือถ้าใครไม่สะดวกคุณจะไปสั่งซื้อออนไลน์ผ่าน Shopee Lazada อะไรต่างๆ มันก็มีขายเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปซื้อเนี่ยมาลองดูกันก่อนว่ามันมีอะไรเจ๋ง ตัวนี้ยังคงพื้นฐานซอฟต์แวร์ของทาง velop อยู่นะครับ ด้านข้างตัวนี้ครับมีการบอกสเปครายละเอียดเอาไว้ครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าจะมีความเร็วมากกว่าตัว router Wi-Fi เอ ซี เนี่ยถึง สี่จุดสอง เท่าด้วยกัน Channel เนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ รองรับสัญญาณ MU MIMO ครับ เป็นแบบ Dual Band นะตัวนี้ แล้วก็ ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยความเร็ว หนึ่ง กิก Dual Core ด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Next Generation ของตัว โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ เทคโนโลยีได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการประหยัดพลังงานอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะกินไฟประหยัดพลังงานอย่างแน่นอนนะครับ ก็อันเนี้ยด้านหลังก็จะเป็นการจำลองการใช้งานเอาไว้ให้นะครับ เขาบอกว่าถ้า หนึ่ง ตัวเนี่ยจะรองรับพื้นที่ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับผม ถ้า สอง ตัวเนี่ยเกิน ห้าร้อย แล้วก็ถ้า สาม ตัวเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ตีง่ายๆว่าตัวละ สองร้อยห้าสิบ ในพื้นที่ครอบคลุมนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยบ้านเดี่ยวหลังทั่วไปเนี่ยตัวเดียวเกินพอ หรือถ้าสมมติจะใช้ สอง ตัวก็ชั้น หนึ่งกับชั้น สอง เน็ตแรงทันทีนะครับ แกะกล่องกันดูดีกว่า ข้างในมีอะไรกันบ้างครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรหรอก ก็จะเป็นตัว router Wi-Fi ทั้งหมด สาม node ด้วยกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแพ็คสาม ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกันทั้งหมดทำหน้าที่ได้เหมือนกันด้านหน้ามีเขียนโลโก้ linksys นะครับ ถ้าซื้อต่อตัวเนี่ยจะตกตัวละประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เท่าที่ผมลองหาราคากลางมา ด้านบนมีไฟบอกสถานะ พร้อมกับรูระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ด้านข้างในส่วนของตรงนี้ครับ นี่จะมีช่องสำหรับการเชื่อมต่อสาย Lan นะครับ ตัวนี้นี่แหละเขาสามารถกำหนด node ได้นะครับ ถ้าตัวแรกให้เป็น node หลักนะครับ ก็ให้ทำการเสียบสายอินเทอร์เน็ตเข้าไปในส่วนของช่องตรงนี้ครับ แล้วก็เสียบสายไฟเลี้ยงนะครับ ถ้ามีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอยากจะใช้ผ่าน Lan เสียบที่รูตรงนี้ได้มีทั้งหมด สาม รูด้วยกัน แต่ถ้าสมมติเป็นในส่วนของตัว node ที่เป็น mesh นะครับ คุณแค่เสียบสายไฟเลี้ยงเท่านั้นครับ แล้วก็ สาม ช่องนี้จะเป็นการรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไปยังโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆเนี่ยก็รับได้ คือตัวนี้มันเป็นทั้งตัวส่งแล้วก็ตัวรับนั่นเอง ถ้าเป็นตัวรับก็คือเป็นตัว node ที่เป็น mesh แต่ถ้าเป็นตัวส่งก็จะเป็นตัว node ที่มันจะเป็นเหมือนกับตัว เอ พี ด้านล่างครับ ตัวนี้เขาก็จะมีปุ่ม Reset นะครับที่สามารถ Reset ค่าต่างๆทิ้งไปได้ แล้วก็มีปุ่มตัว ดับเบิลยู พี เอส นะครับ ไว้สำหรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi โดยที่ไม่ต้องใช้งานตัว Password นะครับ แค่ไปอยู่ข้างๆ router กดก็เชื่อมต่อได้แล้ว แล้วก็ตัวนี้ครับ คุณสามารถปิดเปิดในส่วนของตัว router ตัวนี้ได้นะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรเยอะแยะเลย แล้วก็กล่องขาวๆกล่องนี้จะเป็นในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับเขาก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน เอาไว้สำหรับการเชื่อมต่อใช้งานนะครับ จริงๆ รีวิว router หน้าตาไม่ต้องดูเยอะหรอก เดี๋ยวเราไปลองติดตั้ง แล้วเดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงๆกันดูดีกว่าว่า ถ้าผ่านแบบ Mesh Wi-Fi เนี่ย มันจะแรงสักแค่ไหน เดี๋ยวไป setup แล้วมาลอง test กันเลยครับ ก็หลังจากที่ผมไปทำการ setup ตัว router Linksys เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกนิดนึงว่า router Linksys setup ง่ายมาก คือส่วนตัวผมเนี่ยเวลาแบบต้องรีวิวพวกอุปกรณ์ network อะไรต่างๆเนี่ยผมจะมีความน่าเบื่ออยู่อย่างหนึ่งบางยี่ห้อเนี่ยเซตยากมาก ต้องแบบเข้าไปตั้งค่าจุกจิก ต้องมีแบบปัญหาอะไรต่างๆ แต่ว่าตัว Linksys อันนี้ผม confirm แล้วก็การันตีเลยว่า setup ง่ายมาก ใช้เวลาแบบ สองถึงสาม นาทีก็ setup เสร็จเขาจะมีตัวแอปพลิเคชันของเขาเลยนะครับผมที่เป็นตัว Linksys นะครับที่สามารถจัดการ node ต่างๆ ได้ขอแค่โทรศัพท์มือถือคุณเปิดบลูทูธแล้วก็เอาตัว router เนี่ยไปเสียบเข้ากับตัวสาย Lan เดิมของเราก็สามารถใช้งานได้เลย ตัวแอปพลิเคชันครับเขาก็จะมีบอกนะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยเชื่อมต่ออยู่กี่อุปกรณ์ ตอนนี้ก็มี หนึ่ง อุปกรณ์ สอง node ด้วยกัน ในกล่องเขาจะมี สาม node แต่บ้านผมเนี่ยเป็นบ้านไซส์เล็กนะครับผมก็เลยเอาแค่ สอง node พอดีกว่า เดี๋ยวมันจะดูover spec จนเกินไป ใครที่แบบว่าเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อย ตารางเมตรเนี่ยจริง ๆ สอง node พอแล้วไม่ต้อง สาม node นะครับก็ผมวางไว้ที่ชั้น หนึ่ง กับชั้น สอง ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น หนึ่ง นะครับ การเชื่อมต่อครั้งล่าสุดเนี่ยก็จะเป็น Network เชื่อมต่อแบบผ่าน ห้าจี ผมตั้งไว้ที่เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ก็หน้าแอปพลิเคชันไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ setup ทีเดียวก็คือจบนะครับ สามารถตั้งค่าอุปกรณ์ การดูแลควบคุมผู้ปกครอง หรือว่า setup พวก Account ที่เป็น Guest อะไรต่างๆเนี่ยสามารถจัดการได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดู Test Speed ดีกว่า อันนี้นะครับผมก็มี Test Speed ไว้ได้ หกร้อย กว่าทับ ห้าร้อยห้าสิบ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลอง test แบบจริง ๆ ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับผมมา ping เจ็ด ครับ รอบแรกผมได้ ping หก นะครับ แล้วก็ความเร็วอินเทอร์เน็ตครับ ตอนนี้ขึ้นมา โอ้โหโอ้โหหกร้อย กว่าแล้วนะครับ นี่ หกร้อยยี่สิบ หกร้อยสามสิบ ซึ่งอินเทอร์เน็ตบ้านผมเนี่ย สองพันทับห้าร้อย แต่ว่าตัว router ช่องรับเนี่ยเขารับได้แค่ พัน นะครับ ดังนั้นอินเทอร์เน็ตมันจะวิ่งที่ควรต้องวิ่งได้เนี่ยก็คือ พันทับห้าร้อย แต่พอเป็น Wi-Fi มันก็โดนหารโดนทอนลงไปอีก แล้วก็ตัว iPhone เนี่ยมันไม่สามารถรับได้เต็ม speed อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone สิบสาม ดาวน์โหลดได้ที่ หกร้อยยี่สิบแปด อัปโหลดที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด อันนี้คือเป็นการลอง test ทดสอบใหม่นะครับ อยู่ใกล้ๆ router นะครับ ห่างกันประมาณ สามถึงห้า เมตรด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองอีกหนึ่งจุดในบริเวณห้องครัวหลังบ้านแล้วก็ชั้น สอง กันดูดีกว่า เดี๋ยวไปลองชั้น สอง กันก่อนว่าจะเป็นยังไงครับ ก็ผมลองเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเป็นหัวเว่ย พี ห้าสิบ นิดนึงแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปตัว iPhone เนี่ยมันจะได้ speed ไม่เต็มเพราะว่าตัวรับมันไม่แรงนะครับ แต่ถ้าสมมุติเป็นหัวเว่ยตัวนี้เนี่ยตัวรับจะแรงเต็ม speed นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test เน็ตกันครับ นี่ ping หกครับ ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะวิ่งไปนี่เลย หกร้อย กว่าแล้วครับ หกร้อยสามสิบ หกร้อยห้าสิบ แล้วก็ลดอยู่ประมาณ หกร้อยสามสิบ หกร้อยสี่สิบ ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัวดาวน์โหลด และในส่วนของค่าอัปโหลดนะครับก็วิ่งเต็ม speed อินเทอร์เน็ตของผมเลยก็คือ ห้าร้อย กว่านะครับก็อย่างที่ผมบอกการเปลี่ยนแค่ router เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแรงอย่างเดียวนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวรับด้วย iPhone เนี่ยมันจะวิ่งได้ไม่เท่านี้ แต่ถ้าสมมุติเป็นในส่วนทางฝั่ง Android ที่แบบเสาภาครับดีๆเนี่ยจะวิ่งได้แบบ เจ็ดร้อย กว่า แปดร้อย ก็มี แต่ว่าอันนี้อยู่ระยะห่าง router พอสมควรครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ห้องโถงชั้น สอง ของผมนะครับก็สำหรับอีกหนึ่ง node ของผมเนี่ยผมจะไม่ได้เชื่อมต่อสาย Lan อะไรเลยนะครับจะเห็นว่าผมใช้แค่ตัวปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเสียบจ่ายไฟให้กับตัว router ตัวนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นแบบหน้าที่ mesh นะครับอันนี้คือข้อดีสำหรับใครที่มีบ้าน สอง ชั้น แล้วก็ไม่สามารถเดินสาย Lan ลากจากชั้น หนึ่ง ขึ้นมาชั้น สอง ได้ เพียงแค่คุณ เสียบตรงไหนก็ได้ที่มันไม่ได้ห่างจาก router ตัวแรกเกินไปก็อาจจะลองดูว่าชั้นหนึ่งวางอยู่ข้างล่างตรงนี้ก็ต่อขึ้นมาที่ชั้นสองเลย แล้วก็เชื่อมต่อสายแค่นี้คือจบนะครับเข้ามาในแอปปุ๊บเนี่ยก็จะบอกเลยว่าตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับตัว linksys ตัวนี้แล้วนะครับตัวข้างล่างเนี่ยผมตั้งชื่อว่าห้องนั่งเล่น ตัวข้างบนผมยังไม่ได้ตั้งชื่อมันคือว่า linksys ศูนย์สี่ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ ห้าจี เหมือนกัน ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบในส่วนของตัว Test Speed กันหน่อยนะครับผมไปความเร็วเนี่ยมันจะไม่ได้เร็วเท่าข้างล่างนะเนื่องจากว่าตัวนี้มันก็จะรับจากข้างล่างต่อมาแล้วค่อยส่งต่อมาที่โทรศัพท์มือถือ แต่ก็เนี่ยความเร็วเหลือเหลือกินเหลือใช้เลย อ่านี่ครับก็จะมาแล้วนะครับดาวน์โหลด สองร้อยสามสิบเก้า อัพโหลด สองร้อย ด้วยกันนะครับ ก็ความเร็วโดนหาร สอง โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าโอเค อย่างน้อยอย่างน้อยเนี่ยก็ดีกว่าที่ใช้แบบ router ข้างล่าง หนึ่ง ตัว แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือรับจากข้างล่างเลย อันนั้นน่ะมันช้ากว่าแน่นอน แต่ถ้าสมมติบ้านใครเนี่ยมีช่องสำหรับการเสียบสาย Lan ลากขึ้นมาได้ คุณต้องเสียบสาย Lan แล้วก็ให้มันเป็น mesh ผ่านสาย Lan คุณจะได้ speed เต็มที่ เดี๋ยวไปลองจุดอับหลังบ้านต่อกันดีกว่าครับ ที่เรียกว่าอับเลยห้องครัวไปอีกว่าจะเป็นยังไงไปอ่ะตอนนี้ผมก็มาอยู่ในโซนหลังบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันดูว่าสัญญาณเนี่ยมันจะอับไหม จุดตรงนี้เป็นจุดที่ห่างจาก router ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น router ชั้นล่างแล้วก็ router ชั้นบน router ชั้นบนเนี่ยอยู่ห้องโถงบันไดนะครับ router ชั้นล่างนี่คือแบบอยู่แถวโซฟาซึ่งไกลที่สุดในตัวบ้านผมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test speed กันดูว่าความเร็วเนี่ยยังได้เท่าไหร่นะครับแรงกว่าชั้นบนอีกนะครับความเร็วดาวน์โหลด สี่ร้อย นะครับเรียกได้ว่ามันน่าจะเกาะสัญญาณ router ข้างล่างหรือเปล่านะครับได้ความเร็วที่เรียกว่าค่อนข้างเร็วมากประมาณ สี่ร้อย ด้วยกันนะครับส่วนอัพโหลดครับ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เรียกได้ว่าเสถียรมากนะครับผมใช้คำพูดว่าเสถียรมากๆเลย speed เนี่ยเอาตรงๆผมไม่ได้สนใจว่ามันต้องวิ่งแบบได้ แปด เก้าร้อย ตลอดแต่ขอให้มัน stable ตัวเนี้ยซึ่งมันค่อนข้าง stable ยังมีอีกหนึ่งจุดที่ปกติผมจะชอบไปทดสอบนะก็คือเดินออกไปนอกบ้านที่มุมอีกหนึ่งบ้านเลย อันนั้นน่ะมันจะกลายเป็นสัญญาณ สองจุดสี่ แล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันไกลมากตัว ห้าจี เนี่ยมันจะไปไม่ถึง เดี๋ยวเราไปลอง test ทดสอบกันปะอ่ะก็ตอนนี้ผมออกมาที่นอกบ้านแล้วนะครับ อยู่ไกลเลย ซึ่งตอนนี้ Wi-Fi ก็ยังเชื่อมต่อตัว linksys อยู่นะครับ สัญญาณเนี่ยจะอยู่ที่ สองขีดด้วยกันไม่ได้ขึ้นเต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test speed กันดูปะเริ่มรู้สึกมีการหมุนนานมากขึ้นแล้วก็ ping เพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ด แล้วนะครับ เรื่องของความเร็วไม่ถึง หนึ่ง เมกแล้วนะครับ อันนี้ก็สัญญาณการกระจายเนี่ย ถ้าสมมติคุณจะต้องการให้มันไกลขนาดนี้ อาจจะต้องต่อ node ที่ สาม แล้วเอามาไว้แบบบริเวณแถวรั้วบ้านของผมเลยถึงจะส่งถึงนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกแล้วก็ความเร็วได้แค่ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปง่ายๆ ผมมองว่ามันเป็น router อีกหนึ่งตัวที่เหมาะสำหรับใครที่มีบ้าน สอง ชั้น สาม ชั้น เดินสาย Lan ไม่ได้แล้วก็ต้องการเชื่อมต่อแบบว่าตัวเดียวอ่ะสัญญาณเดียวคือจบเลยก็คือขึ้นว่า linksys อะไรเงี้ย ExtremeIT ตั้งจบ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีความรู้ทางด้าน Network Setup ได้แบบไม่ค่อยเป็นนะครับ เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันเป็นภาษาไทยทั้งหมด แล้วก็ setup ง่ายมากแค่กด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  สามถึงห้า นาที ผมเชื่อได้ว่าใครที่ไม่เคยติดตั้ง router เนี่ย ติดเองเป็นแน่นอน เพราะว่าคุณแค่ไปเสียบกับหลัง router เดิมทำเป็น เอ พี Mode ได้โคตรง่าย ส่วนราคาก็อย่างที่ผมแจ้งไปมันจะมีแพ็กเกจที่เป็น สอง ตัว สาม ตัว แล้วก็ หนึ่ง ตัวด้วยนะครับ ราคาก็ผมขึ้นให้ตามนี้แล้วกันไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ทางผมนกเอกตีพีทีขอตัวลาไปก่อน รอบหน้ามีอะไรรีวิวติดตามชมครับ สวัสดีครับ